สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกทุกท่าน นะครับก็นะครับจะเจอกันเช่นเคยนะครับผมกับการรีวิวสินค้า นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับ จากทางร้านคมออดิโอนะครับผ่านทางช่อง YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับที่ติดตามทางช่องทางเพจด้วยเด้อนะครับเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับเราก็จะอัปเดตสินค้ากันในสองช่องทางนะครับคือช่องทาง YouTube ที่สมาชิกกำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็เป็นช่องทาง เพจนะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับก็คงจะ รับซื้อเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆนะครับใครที่ยกเลิกกิจการในส่วนของเครื่องเสียงนะครับก็ สามารถนะครับส่งรูปภาพส่งรายละเอียดในส่วนของราคานะครับมา ทางไลน์ได้เลยนะครับแอดไลน์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับ วันนี้นะครับผมเรามีสินค้าประเภทของเสียงแหลมนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นแหลมที่แกะออกจากนะครับตู้ AJ นะครับเป็นแหลมจากตู้ พี เอส นะครับ AJ สิบห้า นิ้ว นะครับซึ่งเป็นแหลมคุณภาพมากนะครับตัวนี้ นะครับก็เสียงดีมากๆเลย นะครับเสียงดีมากนะครับใครที่เคยได้ฟัง ตู้พวกตระกูลของตู้ พี เอส นะครับจากค่าย AJ นี่นะครับจะรู้ถึงว่าคุณภาพนี่ดีขนาดไหนนะครับวันนี้เรามีมานะครับสองตัวด้วยกันนะครับผมใครที่ อยากจะได้เรื่องคุณภาพของเสียงแหลมซิบๆใสๆนะครับผมก็นะครับตัวนี้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับแหลมจากค่าย AJ นะครับวันนี้นะครับผมเรามีมาสองตัว นะครับสินค้าใช้งานปกติทั้งสองตัวนะครับจัดให้พร้อมปากกันแบบนี้ไปเลย นะครับจัดให้พร้อมปากแบบนี้กันไปเลยนะครับผมใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคานะครับผมตัวละ นะครับตัวละ หกร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับกล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวให้ชม อ่า ยี่ห้อสกอนี่เลยนะครับตัวละหกร้อยบาท รวมส่งให้เลยนะครับคุ้มมากนะครับผมตัวละหกร้อยบาทรวมจัดส่งเท่านั้น นะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับผมแหลมเสียงใสๆนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับแหลมจากค่าย AJ นะครับตัวละหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสองตัว หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งทั่วพื้นที่ประเทศไทย <laughs> นะครับประเทศนอกยังไม่ได้จัดส่งเด้อนะครับอ่ะนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสินค้าดีสินค้าคุณภาพ นะครับสินค้าจากร้านคมออดิโอนะครับแล้วก็ฝากสมาชิกนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับทางช่องทางเพจด้วยแล้วกันนะครับเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับผมขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับสินค้าใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้กับสมาชิกเราได้ เข้ามาเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับผมก็จะเป็น สินค้าประเภทของ Power Amp นะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับผมคลิปนี้จากลากันไปนะครับผมก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ